หมายเลขอะไรครับ
ศูนย์หกไอตา
ขอแสดงความยินดีกับไอตาด้วยนะครับ ซึ่งเธอได้รับรางวัล Best Seller Award ดังนั้นครับเธอจะ Fast Track เข้าไปยืนรอเพื่อนๆ ในรอบ หก คนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ทันทีครับ
เรียกได้ว่าเป็นท่านแรกเลยนะครับที่ผ่าน Fast Track เข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายครับ ยินดีกับน้องไอตาด้วยนะครับ
และตอนนี้ครับพี่แชมป์ครับ รางวัลพิเศษของเราในปีนี้นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลานี้เชื่อว่าทุกคนรอคอย และเราสองคนตื่นเต้นมากๆครับ ในการประกาศอีก ห้า คน ห้า รายชื่อ ที่จะเข้าไปยืนรอใน หก คนสุดท้าย ไอตาขา
เอาละครับและตอนนี้ขอเชิญไอตาครับ หก คนสุดท้ายเป็นท่านแรกครับ ยินดีด้วยครับ
เอ็ม จี เอส เอ็น เค ศูนย์หก ไอตา อารยา เยื่องเสือครับ
และเรานะครับจะเดินทางเข้าสู่การประกาศนะครับสำหรับ หก คนสุดท้ายท่านที่สองครับ และสำหรับท่านที่สองนี้ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งหก โอปอ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ยังเหลืออีก สี่ ที่ด้วยกัน และผู้เข้ารอบ หก คนสุดท้าย ท่านต่อไปได้แก่ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งสี่ จินนี่ ณปภัช รุ่งโรจน์
เอาละครับทุกท่านครับครึ่งทางกันแล้วนะครับและคนที่สี่ครับขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งศูนย์ พิงเพลง
และตอนนี้ครับทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงคนที่ห้าแล้ว และผู้เข้ารอบ ท่านที่ห้าได้แก่ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งสอง สนุกเกอร์ กิตติยาพรหมวิชัยครับ
เอาละครับทุกท่านครับเหลืออีกที่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ หก คนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ และที่สุดท้ายนี้ครับขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค
หมายเลขอะไรดีครับ
เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งหนึ่งฟ้าใส และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือ หก คนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ อีก ห้า ท่านที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ทุกคนเก่งมากๆครับ และนี่คือ หก คนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
เอาละครับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ หก คนสุดท้ายของเราด้วยครับ และในช่วงนี้ครับเราจะให้น้องๆนะครับทั้งหมดไปพักผ่อนด้านหลังเวทีสักครู่นะครับ แน่นอนว่าอย่างที่น้องกันบอกว่าในช่วงหน้า เราจะกลับมาพบกับพวกเธอนะครับในชุดราตรีสวยๆของแบรนด์จรัสและเราจะเข้าสู่ในรอบของ Final Question เอาละครับทุกท่านครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ หก คนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ครับ
และในช่วงนี้ครับที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าจะมีอีกหนึ่งรอบกับ Final Question ทั้ง หก คนพร้อมไหมครับ
เอาละครับ
ถ้าทั้งหกคนพร้อมแล้วจะเป็นคำถามเดียวกันครับพี่แชมป์ครับ
เอาละครับและสำหรับในรอบ Final Question นี้นะครับน้องๆทุกคนจะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ หกสิบ วินาที และคำถามในรอบ Final Question นี้มีอยู่ว่า คุณสมบัติหลักของ Miss Grand Thailand ที่ต้องมีครบทั้ง สี่ B Beauty Body Brain and Business คุณคิดว่าคุณมี B อะไรที่เด่นที่สุดและเพราะเหตุใด อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติหลักของ Miss Grand Thailand ที่ต้องมีทั้ง สี่ B Beauty Body Brain and Business ครับ คุณคิดว่าตัวคุณนั้นมี B อะไรที่เด่นที่สุด และเพราะเหตุใด และขอเชิญคนแรกครับ
ขอเชิญ เอ็ม จี เอส เอ็น เค ศูนย์หก อายตาครับ มีเวลาในการตอบคำถาม หกสิบ วินาทีนะครับ เมื่อครบตามกำหนด ไมค์จะตัดลงทันที เมื่อถึงไมค์แล้วสามารถปรับไมค์เข้ากับศิลาของเราได้นะครับ ถ้าอายตาพร้อมแล้ว หกสิบ วินาที เชิญครับ
สิ่งที่ไอตาไม่สามารถปฏิเสธตัวเองได้เลยนั่นคือคำว่า beauty ค่ะ ทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันค่ะ และที่สำคัญ beauty นั่นคือสิ่งที่พี่ณวัฒน์ต้องการและพูดอยู่บ่อยๆอยู่เสมอคำว่านางงามมันต้องมาด้วยความสวย และสิ่งอื่นมันถึงจะตามมา ดังนั้นแล้วไม่ได้แปลว่าไอจะสวยเพียงแค่อย่างเดียว Beauty Body Brain Business ไอก็มีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนะครับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค ศูนย์หก ไอ ตา และขอเชิญคนต่อไปครับกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งหก โอปอ เอาละครับเช่นเดียวกันนะครับคำถามเดียวกันมาดูกันนะครับว่าน้องๆแต่ละคนจะเลือก B ตัวไหนและถ้าเกิดโอปอพร้อมแล้วครับเชิญครับ
ค่ะ B ที่โอปอมีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ คือ Business ค่ะ เป็นสิ่งที่โอปอมีอย่างเช่น ยอด follow TikTok นะคะ หนึ่งจุดสาม ล้านภายในเวลา หนึ่ง ปี เพราะว่าช่องเก่า สาม ล้านโดนแบนไป ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube สองจุดสี่ แสน Facebook นะคะ สองจุดสี่ แสน แล้วก็ ไอ จี ที่กำลังจะ แปดแสน หวังว่าคงจะ แปดแสน แตกภายในคืนนี้นะคะ โอปอเรียนมกรุงเทพ Broadcasting มาพร้อมทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง พร้อมที่จะใช้ความสามารถของตัวเองทำงานกับองค์กร และที่สำคัญ สาม B Beauty Body Brain โอปอก็คิดว่าสำคัญ และพร้อมจะพัฒนาเพื่อเป็น Miss Grand สกลนคร และได้อยู่ในครอบครัว Miss Grand Thailand ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโอปอด้วยนะครับ พี่ครับขอให้ ไอ จี หนูแปดแสนแตกในคืนนี้นะคะ และต่อเลยสำหรับหมายเลขต่อไปครับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งสี่ จินนี่ครับ หกสิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ คำถามเดียวกัน B ตัวไหนที่คุณเลือก และ B ตัวไหนที่โดดเด่นมากที่สุดในตัวของคุณ ถ้าจินนี่พร้อมแล้ว หกสิบ วินาที เชิญครับ
I choose beauty because beauty doesn't stop there. Beauty is enjoyment and admiration and the force of attraction of that thing. The mind must also be beautiful. และจินนี่ยังเชื่อว่า B ที่หนึ่งของจินนี่สิสามารถดึงดูดอีกสาม B ได้อย่างแน่นอน จินนี่เต้นได้ร้องเพลงได้ตรงตามคอนเซปต์ที่บอสณวัฒน์ปีนี้ต้องการ และจินนี่สามารถปรับปรุงทุกๆอย่างในตัวของจินนี่ได้ และจินนี่สิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ และจินนี่สัญญาเลยค่ะ ว่าจินนี่สิพาประตูสกลนครไปเปิดประตูได้ค่ะ และจินนี่สิเข้า top ห้าและเป็น queen ภาคให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องจินนี่ครับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งสี่ ครับ และไปต่อกันที่คนต่อมาครับกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งศูนย์ พริ้งเพลง นะครับมีทั้งเลือก Beauty ไปแล้ว Business ไปแล้วนะครับ มาดูกันว่านะครับน้องพริ้งเพลงของเรานะครับจะมี B อะไรที่โดดเด่นถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
สำหรับเพลงนะคะ เพลงเลือก brain สมอง การันตีจากเด็กเรียนเรียนที่หนึ่งได้มาตลอดตั้งแต่มัธยมนะคะ และเพลงเชื่อว่าการที่เราจะสวยได้ สมองเราต้องดีด้วย สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเพลงจะมีสมองที่ดีแต่ body beauty และ business เพลงก็ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเพลงนี่แหละค่ะ ที่จะพามง Miss Grand สกลนคร เข้าสู่ queen ภาค และคว้ามงทองให้กับ Miss Grand สกลนคร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพริ้งเพลงด้วยนะครับ และขอเชิญหมายเลขต่อไป เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งหนึ่ง ฟ้าใสครับ ฟ้าใสมีเวลา หกสิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ Beauty ไปแล้ว Brain ไปแล้ว
ครับผม
Business ไปแล้ว มาดูกันว่าฟ้าใสจะเลือก B ตัวไหน หกสิบ วินาที เชิญครับ
สำหรับฟ้าใสฟ้าใสขอเลือก Business ค่ะ ในตัวฟ้าใสเองมีครบนะคะ ทั้ง สี่ B แต่เด่นมากที่สุดเลยก็คือ Business เพราะว่าฟ้าใสเป็นคนที่ขายของเก่ง สปอนก็รัก และยังขยันทำงานอีกด้วยค่ะ ฟ้าใสคิดว่าปีนี้นะคะ ตรงบริบทกับที่บอสณวัฒน์อยากได้ปีนี้มากๆค่ะ เพราะว่า Miss Grand Thailand ของเราได้เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ ถ้าสกลนครอยากจะเปิดประตูให้กับภาคอีสาน อยากจะเปิดประตูให้กับสกลนครเข้าไปคว้ามงทอง ต้องเลือกฟ้าใสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องฟ้าใสครับและไปต่อกันที่นะครับสำหรับท่านสุดท้ายกันแล้วนะครับกับ เอ็ม จี เอส เอ็น เค หนึ่งสอง สนุกเกอร์ เอาละครับและนี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นรอบ Final Question นะครับที่เราจะมาทดสอบทัศนคติไหวพริบปฏิภาณของน้องของเรานะครับและตอนนี้ครับเราไปฟังคำตอบของเธอกันเลยครับกับสนุกเกอร์ครับ
สำหรับนุกนะคะนุกเลือก beauty ค่ะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่ามีท่านหนึ่งค่ะ พี่เมย่า พี่เมย่าได้บอกว่า ความสวย สวย สวยยังไงอะเหรอ สวยแบบนุกมีเพียงแค่คนเดียว สวยแบบธรรมชาติ ไม่ว่าจะใครก็ตามไม่มีใครที่สามารถเลียนแบบได้ และอีก สี่ B นะคะ และอีก สาม B Brain Body และ Business นุกเชื่อว่านุกยังมีอีกทั้ง สาม เพราะนุกมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง และนุกออกแบบกราฟิกเองทำทุกอย่างเอง นุกเชื่อว่านุกก็เป็นคนหนึ่งที่มีครบทั้ง สี่ B
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับคำตอบของพวกเธอทั้งหกคนกันด้วยครับและนี่ครับคือหกคนสุดท้าย Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ครับ